Channel8Thailand News
ฤกษ์ดีอาจารย์แม่ผึ้งทำพิธีบวงสรวงจุดดวงเทียนเปลี่ยนชีวิต ลูกศิษย์ร่วมบูชาเทียน เรียกได้ว่าเป็นพิธีที่หาดูได้ยากสำหรับอาจารย์แม่ผึ้งจุดดวงเทียนเปลี่ยนชีวิต ถือฤกษ์ดีวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ทำพิธีบวงสรวงจุดดวงเทียนเมตตาโชคลาภมหาเสน่ห์ พิธีกรรมโบราณสายมหาเวทลงอักขระเลขยันต์ในไส้เทียนสายหลวงพ่อชาญณรงค์อภิชิโตปูสุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงพ่อเดิมปลุกพุทธคุณในตัวรับทรัพย์ พร้อมสวดถอดถอนให้ทำพิธีกรรมตามฤกษ์พุทธคุณแรง
วันนี้ก็งานจุดดวงเทียนเปลี่ยนชีวิตนะคะ ก็พิธีก็ราบรื่นไปได้ด้วยดี แล้วก็ถึงจะมีฝนฟ้าหน่อยนะคะ แต่ทุกอย่างก็ราบรื่น ครูแรงก็อย่างนี้แหละค่ะ การการที่อาจารย์ทำเทียนเนี่ย แต่ละคนเนี่ยมีมีดวงชะตาที่เจ้ากรรมนายเวรก็ค่อนข้างแรงนะอาจารย์ดูดูแล้ว เพราะว่าวันนี้มันก็เลยเกิดอุปสรรค อาจารย์จะทำให้เขาดีขึ้น มันก็ต้องมีการมาขัดเป็นธรรมดา แต่อาจารย์ก็ทำอย่างเต็มที่นะคะ ตั้งแต่การปั้นเทียนเอยเขียนยันเอยแล้วก็เดี๋ยวจะถึงการบริกรรมเทียนสำหรับการเตรียมการนะคะ ปกติแล้วอาจารย์ทำเทียนอยู่แล้วนะคะ ก็คือทุกๆวันเนี่ยอาจารย์ทำเทียนให้กับคนที่บูชาอยู่แล้ว คิวตอนนี้อย่างที่รู้ๆกันก็ปีหกสิบเจ็ดแล้วนะคะ ก็คืออาจารย์ทำเทียนทุกวัน แล้วเทียนครั้งนี้เป็นเทียนที่พิธีที่ค่อนข้างที่จะเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่หน่อยนะคะ ก็อาจารย์ก็เตรียมตัวของอาจารย์ทำอยู่แล้วอะค่ะ มันก็ไม่มีอะไรเตรียมเยอะเพราะวิชาการของอาจารย์ก็ทำตามในศาสตร์ของครูเทียนโบราณอยู่แล้ว คือปลาบปลื้มมาก แล้วก็เป็นแฟนคลับน้องการนะคะ เป็นแฟนคลับน้องการ เพลงที่น้องการแต่งเนี่ยก็ก็ไม่ได้แตกต่างไปจากอาจารย์แม่ผึ้ง เพราะว่าก็เริ่มมาจากศูนย์เหมือนกันนะคะ ในวันนี้ที่เราก้าวมาถึงจุดนี้ได้ก็เพราะว่าเราศรัทธาในครูบาอาจารย์ แล้วก็ศรัทธาในความดีที่เราทำอาจารย์เชื่อว่าความดีคุณธรรมที่เราทำแล้วครูแรงของครูเนี่ยจะช่วยส่งเสริมให้เราเนี่ยดีขึ้น มันเป็นปาฏิหาริย์นะคะ ทุกวันนี้ก็คือเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะตอนนี้สถานการณ์ของของของเราเนี่ยของคนเราโดยทั่วไปเนี่ยถ้าไม่มูเนี่ยอาจารย์ว่าแพ้นะนะคะการมูนี่สำคัญในสมัยนี้บางคนมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระแต่อาจารย์คิดว่าการมูแหละแล้วเรามูอย่างถูกต้องถูกวิธี เรามูในสิ่งที่เราสมควรมูมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นค่ะ
ครับดีใจครับเออต้องมองต้องต้องบอกว่าดีใจผมผมมองว่ามันไม่ใช่ความบังเอิญแต่มันเป็นทุกอย่างที่ที่เขาจัดสรรมาแล้วให้เราได้เจอกันในวันนี้
ถูกต้อง
นะครับแล้วผมก็ดีใจที่ได้มายืนตรงนี้ได้มาเจออาจารย์แม่ผึ้งนะครับได้มาเจอพี่ลูกตาลได้มาเจอทุกๆท่านในงานนี้ผมรู้สึกว่าวันนี้เรามีจิตใจที่ที่ดีเราอยากจะทำในสิ่งที่ดีผมเชื่อว่าอุปสรรคต่างๆที่มันเข้ามามันก็เข้ามาแค่แวบเดียวเท่านั้นสุดท้ายมันจะแพ้ภัย ของมันเองอะครับผมผมเชื่ออย่างนั้นเพราะว่าคือเราตั้งใจมาด้วยเจตนาที่ดีเพราะฉะนั้นสิ่งดีๆต้องเกิดกับพวกเราในทุกๆคนที่มาในวันนี้ครับใช่ครับวันนี้มามาร่วมจุดเทียนด้วยครับแล้วก็อยากจะเสริมเหมือนกับเสน่ห์ให้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าคือต้องบอกว่าผมก็ไปอ่านเจอในในหลายๆข่าวเขาบอกว่าเนี่ยยิ่งมูยิ่งยิ่งดังนะอะไรเงี้ยเราก็เลยยิ่งเรามาสายนี้แล้วตอนแรกผมก็ยอมรับว่าผมไม่ไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่เพราะว่าผมเคยไปขอแต่ละที่เนี่ย ผมไม่เคยได้สักที แล้วก็มาเจอของหลวงพ่อกวยนะครับที่มีคนมาบอกให้ผมไปฝากตัวเป็นศิษย์กับท่านไปลอดโลงท่านแล้วหลังจากนั้นชีวิตก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆคราวนี้เราต้องเปลี่ยนทัศนคติแล้วเราต้องเปลี่ยนทัศนคติตัวเองเราพอเรามาทางสายนี้อ่ะไหนลองดูตั้งเราก็ผมก็มูมาเรื่อยๆมูมาเรื่อยๆนับถือศรัทธาครูบาอาจารย์มาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับมีตอนแรกผมไม่มีครูบาอาจารย์ที่เป็นหลักสำหรับตัวเราเองเพราะว่าเราก็ยังหาไม่เจอพอวันนี้เราเจอแล้วเราก็ ยกท่านขึ้นขึ้นเลยนะครับแล้วก็วันนี้ก็รู้สึกว่า ชีวิตเปลี่ยนจริงๆครับเปลี่ยนเพราะว่ามีครูบาอาจารย์แล้วก็เราเราเองเราไม่เคยลืมสิ่งที่เราเคยเดินมาผมคิดว่าตรงนี้มันมันจะพาผมไปไปในที่ที่ผมอยากจะไปได้ครับผม
จริงๆก็สายมูอยู่ค่ะจริงๆก็สายมูคือปกติอะวันพระอะไรเงี้ยเราก็จะทานเจอยู่แล้วทุกวันพระทานเจอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คืออย่างอันเนี้ยบอกเลยว่าอะคือก่อนก่อนหน้าที่จะมาตรงเนี้ยค่ะคือครูเบสอะเป็นคนแนะนำให้มาให้มาเอ่อร่วมพิธีบวงสรวงกับอาจารย์แม่ผึ้งอะไรเงี้ยอะไรที่ครูว่าดีสำหรับหนูหนูมาหมดหนูทำหมดคือใครแนะนำอะไรว่าดีเนี่ยหนูรู้สึกว่ายิ่งเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยเขาต้องเลือกสิ่งดีๆให้กับลูกศิษย์ให้กับคนที่เขาหวังดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูตั้งใจมาเลยวันนี้แล้วก็ เอ่อฝากตัว <laughs> เป็นลูกศิษย์แม่ผึ้งอีกคนนะคะ แล้วก็เอ่อวันนี้หนูก็ตั้งใจที่จะมาร่วมงาน
ค่ะยินดี
แล้วก็เห็นหลายๆคนก็ตั้งใจมาอะไร
ค่ะ
สู้ไม่สู้นะเมื่อกี้หนูขยับมาเรื่อยๆนะน้ำไหลหนูก็แบบนะสู้มากๆค่ะ
โอ้ นี่คือใจศรัทธากลับไปก็ยิ่งได้เพิ่มพูนไปแน่นอนแน่นอนค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะก็ก็คงจะเป็นเรื่องดีๆนะคะเป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งค่ะ
ก่อนนะคะรู้ว่าเป็นสายอื่น
เคยจริงๆก็เคยค่ะเคยก็จะมีแบบว่าถ้าเป็นทางเหนือจะเป็นแบบตามเตียนเป็นห้องว่าตามเตียนเนาะก็คือวันแบบ
อาจารย์เป็นคนเชียงใหม่
อ๋อใจกับเจ้า
ใช่
อ๋อบอกหูเลยบอกหูเลยเนาะ
แต่อาจารย์ไม่ได้โตที่เชียงใหม่คุณแม่คุณแม่เป็นเนี่ยคุณแม่เพิ่งจะมาจากเชียงใหม่
อ๋อ อ๋อค่ะเชียงใหม่เหมือนกัน
เพราะว่าเชียงใหม่เราล้านนาเราจะมีการจุดเทียนอยู่แล้ว
อ่ะใช่ใช่แล้วใช่แล้วเนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบเทียนล้านนาเหมือน เทียนสืบชะตาอ่าใช่อันนี้เคยตั้งแต่เด็กแล้วค่ะก็ก็วันนี้ก็เลยแบบมาต่ออีกมาต่อบุญต่อสิ่งดีๆไปเรื่อยๆอีกค่ะ
สืบชะตา ก็สำหรับคนที่สนใจในการจุดดวงเทียนนะคะจุดดวงเทียนเปลี่ยนชีวิตพลิกจากรวยนะคะพลิกจากซวยให้กลายเป็นรวยนะคะพลิกจากร้ายให้กลายเป็นดีนี่คือสโลแกนของอาจารย์ก็สามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจ Facebook นะคะพิมพ์ว่าอาจารย์แม่ผึ้งแล้วก็เว้นวรรคจุดดวงเทียนเปลี่ยนชีวิตนะคะก็จะมีหลายเทียนมากเลยให้ลองไปศึกษาดูว่าเราสมควรเหมาะทำเทียนอะไรเพราะแต่ละคนเนี่ย ต้องดูก่อนว่าตัวเองสมควรเหมาะที่จะทำทำทำเทียนอะไรนะคะเพราะว่าอาจารย์มีหลายเทียนตั้งแต่เทียนถอนอาถรรพ์นะคะเทียนพระราหูเทียนเสริมเทียนหนุนแม้กระทั่งเมตตามหาเสน่ห์โชคลาภสุกิติมาหรือเทียนที่เป็นเทียนระงับระงับคือระงับสิ่งที่ไม่ดีระงับสิ่งที่คนทำใส่เรา มันมีหลายแขนงมากนะคะฝากอาจารย์ฝากตรงนี้ไว้นะคะค่ะต้องจองคิวก่อนทักทาง inbox เพจได้เลยนะคะจะมีแอดมินทีมงานของอาจารย์ตอบอยู่ เจ็ดแปด คนนะคะก็จะจัดระเบียบของแต่ละคนในแต่ละวันเพราะว่าอย่างเทียนถอนอาถรรพ์เนี่ยอาจารย์ไม่สามารถจุดให้เยอะๆอย่างนี้ได้เพราะว่ามันเป็นเอฟเฟกต์ที่เข้าอาจารย์การถอนให้คนอื่นมันก็กระเด็นเข้าหาอาจารย์เหมือนกันอาจารย์ก็จะมีการจำกัดแม้กระทั่งวันเดือนปีเกิดของใครที่สามารถจะมารวมกันได้นะคะเป็นศาสตร์ของอาจารย์ติดต่อได้เลยแล้วก็ทุกคนก็ไม่ต้องกลัวว่าคิวอาจารย์เยอะจะได้จุดช้าไหมไม่ได้ไม่ไม่ช้าค่ะมันจะเป็นตามรอบที่แอดมินจัดให้
Channel แปด Thailand News